คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด สวัสดีจ้าวัยรุ่นทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ UFA PJ88 กับเกมโรมาโจ๊กเกอร์ของเรานั่นเองทุนมือนี้60พูดเลยว่าตัด bet ที่ 4.5 ก่อนนะผู้ชมค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วโอ้โห combo ที่ 2 นี้แจกันรู้เรื่องแจกันแตกไปแล้วจ้ะแม่จ๋าโอเคนะยังไม่เท่าทุนเลยนะจ๊ะก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปอุ้ย free spin แม่งเข้าแล้วจ้าพอองุ่นแตกแบบนี้สุดปัง 18ท่านผู้ชมบอกเลย bet ที่ 4.5 เท่านั้นอ่ะ free spin เข้าแล้วจ้าเด้อสูโอเค free spin มา free spin มาฟันบุฟเฟ่ free spin กันก่อนเลยนะจ๊ะอุ้ยองุ่นมาแล้วท่านผู้ชมแล้วฟันไป4 combo ให้มันรู้เรื่องรู้ราวขนาดนี้นะทุกคนโอ้โห พูดเลยว่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ดอกนี้แม่งสุดปังฟันไปแบบว่าครึ่งแผงกว่าเกือบเต็มแผงโอเค very good พือชอพอชายพี่ชายอ่ะโอเคไปกันใหญ่แล้วนะ ฟันมาได้เท่าไหร่ฟันมาได้ทั้งหมด33โอเคก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะท่านผู้ชมลองไปอีกสักหน่อยสำหรับ bet ที่ 4.5 ของเราเอาให้ขวานแตกรู้เรื่องกันไปแล้วแตก bet เป็นที่ 6 แล้วพี่ว่าไงยังไงจ้าพอชออย่างเงี้ยแหละ รับมา 6 นะตัวโรมาเองก็ยังไม่ค่อยแตกดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เนาะว่าจะมาหรือเปล่าเนาะยังไงก็ ต้องดูกันต่อไปหมดก็ปิดคลิปนะน่าเศร้าเป็นเรื่องน่าเศร้าของวันนี้นะจ๊ะ จัดต่อไปเลยวายดอกนี้โอ้โหพ่วงสิงโตมาด้วย1รับทรัพย์รับโชคไปเลย10โอ้ยปุบปับรับโชคจริงๆเลยพี่ชาย จัดกันต่อเลยที่ bet 6ของเราทุนมื้อนี้แบบว่าเบามาก60นะท่านผู้ชมตอนนี้กำไรอยู่นะจ๊ะไม่รู้ต่อไปเขาจะขาดทุนหรือเปล่าสวยงาม จัด bet ที่6ไปเนี่ยแหละโอ้ย ฟันมา3ตัวรู้สึกว่ามันน้อยเนาะต้องฟันสักครึ่งแผงอะท่านผู้ชมถึงจะแบบว่ามีกำไรเห็นกำไรนะ จัดต่อมีรอแล้วนะให้รู้เรื่องจะไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ สวยงามวายมา ไม่มีตัวยืนเลยดอกนี้ขวานแตกรับมาดีครับ4เบาๆ4เบาๆโอ้โหทุน จะเท่าทุนแล้ว คือเป็นอย่าง อย่างเงี้ยและสวย 12 ขอ free spin สักรอบได้หรือบอสูจัดไปดีแจกันและฟันไป 3 ดอก โอ้ย มารู้เรื่องที่ 14นะผู้ชม โอเค very good นะจ๊ะ โอ้โห ดอกนี้โลจัดมาอีก 6 โอ้โห ต้องฟัน 6 ตัว ตัวละบาทท่านผู้ชมนะ ฟัน 6 ตัวเท่าทุนพอดีเลยจ้าแม่ จัดต่อเรื่อยๆของเราเลย แต่ถ้ามันเป็นพวก สิงโตตัวโรม่าอะไรเงี้ย น่าจะแบบว่ามันจ่ายแพงกว่านะท่านผู้ชม จัดไปดี เอ้ย แจกันเกือบแตกบาเบเป็นที่ 7.5 พี่ว่าไง บาเบเป็นที่ 9 พี่ว่าไงคะ ขอสวยๆงามๆจากดอกหนึ่งเนาะ สิได้พอเด้ออะรับมา18ดอกนี้นะเท่าทุน
จัดไปที่ bet ที่ 9 ของเราเนี่ยแหละก็จะหมดแล้วนะทุนของเรา
ยังไงครับ โอ้โห โรมามาเองบอกแล้วนะ ฟัน3ตัว 3ตัวก็เท่ากับตัวละ3นะทุกคน เท่ากับตัวละ3นะ โรมาจ่ายแพงกว่า วายมาวะโอ้โห วายเกือบโดนไปเกือบช็อกโลกไปท่านผู้ชม เอาให้ช็อก โอ้ยเนี่ยช็อกโลกจริง 45 และยังได้ไปต่อกับองุ่นและแจกันด้วย free spin พี่ว่าไงล่ะจ๊ะ
รอฟันบุฟเฟ่หรือเปล่า
รอฟันบุฟเฟ่หรือเปล่าดอกนี้โอ้องุ่นจงมาองุ่นแถวแรกช่องแรกจงมาอุ้ยมาจริงๆ มาจริงๆ แล้ว combo ที่4เขา free spin win win กันไปเลยจ้า รับมา57ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามา free spin อีกสักนิดสักหน่อยก็จะพอแล้วนะ ถ้าแบบว่าเป็นกำไรของเรานิดหน่อยก็ยังดีนะท่านผู้ชม มันดีกว่าบ่ได้อะไรเลยเด้อสู่เด้ออันเนี้ยเอาแล้ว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 ยังมาดอกดีรับมา15แจกันดีครับแจกันล่วงดีครับโอ้โหไม่มีแจกันเลยไม่เป็นไรนะจ๊ะ free spin รอบสุดท้ายของเราขอใหญ่ขอยาวได้หรือเปล่าฟันมา6ตัวฟันมา6ตัวรับไป6นะท่านผู้ชมฟันตัวถูกนะโอเคนะจ๊ะ free spin ของเรา78ท่านผู้ชม แตก bet ที่9ของเราเนี่ยแหละก็ขยับยังไม่ได้นะกำไรมาแล้วตอนนี้30และรับต่อดอกนี้18โอ้โหมาทุนเพิ่มเป็นร้อยกว่าแล้วบอกกลัวอะไรบอกกลัวอีหยังแล้วบอมีอีหยังมาพังทลายแล้วเด้อ จัดไปโอเคดอกนี้ก็พอแล้วจอดไว้ที่ตรงนี้แตกมาครึ่งเท่าตัวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ฟอร์จูนด้วยนะจ๊ะ